BJP Electric Bike Japan สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวต่อกันเลยนะครับสำหรับเจ้าล้อ ยี่สิบหก นิ้ว ยี่ห้อ National นะครับ บอกเลยว่าสีสันเนี่ย โอ้โห เตะตาแน่นอนนะครับ มาดูมุมขวากันก่อนนะครับ อ่า มุมขวา อ่า มุมหน้ากันบ้างนะครับ และก็มุมซ้าย หลังกันบ้าง อ่ามาต่อกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับอ่าเป็นล้อไซส์ ยี่สิบหก นิ้วใช้งานได้ สาม ระบบนะครับ ยี่ห้อ National เป็นล้อหน้าและล้อหลังอลูมิเนียมไซส์ ยี่สิบหก นิ้ว กุญจงกุญแจล็อกหลังครบเบ็ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้งานได้ สาม ระบบ หนึ่ง ปั่นจักรยานธรรมดาโดยที่มีเกียร์ สาม เกียร์ สอง ปั่นระบบไฟฟ้า สาม บิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ หนึ่ง ปั่นระบบจักรยานธรรมดานะครับ สอง เปิดระบบไฟฟ้านะครับ ปั่นช่วยผ่อนแรง นะนะครับช่วยผ่อนแรงนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะนิดนึงครับ ก็คือจะไม่ได้แบบหวือหวาเหมือน สามสิบหก โวลต์เนาะต่อมาบิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ยี่ห้อ National นะครับ คุณจงกุญแจล็อกล้อหลังมาครบเบ็ดเสร็จเลยนะ อ่านี่ครับคุณจงกุญแจล็อกล้อหลังครบ แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะถอดออกมาชาร์จนอกตัวรถก็ได้นะครับ แบบนี้นั่นเองมาแจ้งราคาก่อนเลยละกันนะครับสำหรับ ยี่สิบสี่ โวลต์ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สามสิบหก โวลต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็พร้อมจะส่งให้เลยนะครับกุญแจดึงออกได้แล้วเนาะแล้วก็ตัวล็อกล้อหลังเสียบเข้าไป เรียบร้อยนะครับ บิดคันเร่งได้เหมือนเดิม วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ